ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ เอา ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกา 46 นาทีครับ พบกันวันอาทิตย์ที่ 22 ครับ มิถุนายน 2568 นะครับเนาะ โอ้ย เป็นยังไงพี่น้อง หลังจาก 20 แล้วก็ 21 เมื่อคืนนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอายะพี่น้องเอ้ย ตลาดฉลองกรุงเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ โอ้ ปลอดฝนดี หลังจากนั้นเดี๋ยว <laughs> เทเลย ฝนกระหน่ำเนาะครับเนาะ ครับ ก็เลยต้องยกเลิกนะครับ อีกหนึ่งงาน 22 วันนี้นะครับเนาะ ยกเลิกนะครับ ทีมงานก็เดินทางกลับนะครับเนาะ เอา แต่ก็ยังดีใจเมื่อคืนนะครับ ได้แสดง <laughs> ตอนนี้พี่ยุทธนะครับ ก็กำลังเดินทางนะครับเนาะ ไปที่สำนักงานนะครับ บ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ้นละเนาะ <laughs> เวลาเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะครับเนาะ เดินทางเมือบ้านเฮาเด้ เพราะว่างานยกเลิกเนาะ 22 ยกเลิกครับ พายุฝนนะครับ เนื่องจากนี่แหละ ฝนบ่คือ ฝนบ่คือ ครับ ที่นี่ก็รอนะครับ รอช่วงปิดวงนะครับ 28 นะครับ มิถุนายนนะครับเนาะ ที่บ้านแพงอย่าลืมครับ ไปให้กำลังใจนะครับ หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ 17 กรกฎาคมใกล้เข้ามาแล้วครับ คายอ้อ คายอ้อ พี่น้อง ตอนนี้ก็มีเหมาเพิ่มนะครับ เหมารอบเพิ่มกันนะครับเนาะ เอา ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ แทนบอสโจ <laughs> ครับ เดี๋ยววันที่ 17 นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็ไปให้กำลังใจนะครับเนาะ สนับสนุนนะครับ ผู้บริหาร ผู้อำนวยการสร้างนะครับ จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยการนำของบอสโจนะครับ ย่าสุภาพ สอนุชนะครับเนาะ คายอ้อ คายอ้อครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าลืมไปให้กำลังใจหล่านะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็ได้มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่นะครับเนาะ หลวงปู่ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นจากการผ่าตัดต้อกระจกนะครับเนาะ ตาข้างซ้ายหลวงปู่ แต่ก็ หลวงปู่ก็แข็งแรงเนาะเดิน ไปไหนมาไหนได้อยู่นะครับแล้วก็มีคอยจับคอยพยุงนิดหน่อยนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวช่วง9 โมงนะครับก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับเนาะครับตอนนี้หลวงปู่ก็ยัง อยู่ที่กุฏิอยู่นะครับเนาะ ส่วนพวกผมก็มาจัดเตรียมนะครับ ภัตตาหารนะครับ ใส่พาไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอหลวงปู่ นะครับ ถึงเวลานะครับ3 โมงนะครับหลวงปู่ก็จะมานะครับ ก็มี ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานคอย นำหลวงปู่มาฉันนะครับเนาะ ครับอีกไม่กี่วันนะครับเนาะอีกไม่กี่วันก็ จะได้สนุกสนานในช่วงปิดวงนะครับ เช่นเดิมนะครับ โตเกียวมิวสิกนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ก็จะมา แจมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเดิมนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะมาได้ศิลปินก็จะได้มาร่วมแจมด้วย <laughs> วันปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเนาะ มาลัยมาลัยอีหลากับล้านกว่าเนาะมาลัยล้านกว่าโอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำ ครับ พ่อใหญ่การชัยนะครับเนาะ เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับเนาะที่ FC พลังเงียบนะครับเนาะโอนผ่าน บัญชีนะครับพ่อการชัยนะครับเนาะธนาดลเครือโสมพอละ สร้างบ้านอยู่ หน้าอยู่นั่นโอ้เป็นตะอยู่ของเพิ่นอยู่เนาะโอ้วิวทิวทัศน์ ตอนนี้น้ำท่าโอ้เต็ม คลองเต็มสระ ครับแล้วก็ ติดตามไปเนาะพวก นักร้องศิลปินนะครับที่จะ ร่วมเดินทาง นะครับที่จะไปออดิชั่นนะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่บอสโจได้ ประชาสัมพันธ์ไปนะครับโอ้ตอนนี้ล้นหลามเลยเสียงบอกครับที่จะไป
โอ้ตัดผมใหม่เลย ก็หายไปทั้งวันเลย
<laughs> ครับนี่แหละเดี๋ยวก็จะได้ออดิชั่นกันเอาก็ให้ประสบผลสำเร็จกันนะครับเนาะตั้งใจนะครับเนาะ จะได้ร่วมเดินกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับงานไม่ต้องห่วงอันเนี่ย ครับงานไม่ต้องห่วงครับทั้งสองวง ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะงานบ่ต้องห่วง ปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับ ร้อยขึ้นนะครับเนาะร้อยงานขึ้นละพ่อแม่พี่น้องเลยครับ ยิ่งพระเอกนะครับเนาะ พระเอกหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงย้ายไปสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอาครับ มานะนะครับ มานะน้อยก็ไปนำ เอา น่าจะโอเคทั้งสองวงเลยทีนี้เนาะ แล้วค่อยดูติดตามครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งนะครับ ว่าจะมีใครมายืนเป็นพระเอกยืนหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> ครับ เพราะว่าทดแทนพระเอกที่ย้ายไปสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับเนาะ โอ้ ครับ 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 เอา พ่อโจก็บริหารให้ทั้งสองวงนะครับ เจ้าภาพหาไปก็นะครับ คุ้มค่านะครับเนาะ คุ้มค่า คุ้มราคา เอา ว่ากันไปติดตามนะครับเด้อ ติดตาม ติดตามนะครับ ทั้ง
เพิ่งมา เอาหวาน
ครับ นะก็น่าเสียดายอยู่เนาะ วันนี้ยกเลิกครับ ตลาดสมาพรนะครับ เพราะว่าฝนน่าจะไม่อำนวยนะครับ สถานที่พื้นที่นะครับเนาะ เขาจะน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ยกเลิกนะครับเนาะ เอา
เอารายวันมาไม่ทำอะไรเว้ย 4 โมงเป๊ะ
ครับ อ๋อ
ไอ้ของไม่มา
เดี๋ยวค่อยไปลุ้นนะครับ 28 นะครับ 28 ปิดวง ปิดวงนะครับ เต็มที่เลยนะครับ ก็น่าจะภาวนาน่าจะปลอดฝนนะครับเนาะ ปลอดฝนเหมือนวันปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ ปลอดฝนนะครับ อีหลี โอ้ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวบอสโจก็สิบอกกล่าวพ่อเฒ่าเจ้าที่ละ ให้ปลอดฝน ให้พ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ ได้สนุกสนานนะครับ กับช่วงปิดวงนะครับเนาะ เอา ก็อย่าลืมไปสนับสนุนนะครับเด้อ เอา ทั้งกลุ่มปิดก็อย่าลืมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ดูรายละเอียดเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทรง ชาแนลนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่ครับ เดี๋ยวในช่วงถวายภัตตาหารหลวงปู่ก็จะให้ทุกท่านได้พบนะครับ ได้ถวายนะครับภัตตาหารพร้อมกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ